ยินดีต้อนรับเข้าสู่เฌอพาทำนะคะ อี พี นี้เราจะพาทำดอกรักเร่นะคะ เป็นดอกไม้ คล้ายๆดอกกุหลาบสีขาว สีนวล น่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อันนี้เราจะใช้ริบบิ้นเป็นริบบิ้นเบอร์สองนะคะ ใช้จำนวนสี่เส้น ตัดความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองข้าง แล้วก็พับครึ่งนะคะ กดให้เป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมีกรรไกร เหรียญ แล้วก็แหนบนะคะ อุปกรณ์ของเราเมื่อเตรียมครบครบแล้ว เราจะเริ่มขึ้นต้นด้วยฐาน ขึ้นต้นฐานสี่ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะคะ เส้นที่หนึ่ง หยิบริบบิ้นเส้นที่สองขึ้นมา สอดเข้าไปในเส้นที่หนึ่งนะคะ หยิบริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามา สอดเข้าไปในเส้นที่สอง หยิบริบบิ้นเส้นที่สี่ขึ้นมา สอดเข้าไปในช่องตรงกลางของเส้นที่หนึ่งนะคะ จากนั้นเราจะกางริบบิ้นเส้นที่สี่ ดึงเอาส่วนปลายของริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาตรงกลางของริบบิ้นเส้นที่สี่ จากนั้นเราจะดึงให้กระชับนะคะ เมื่อเราดึงได้กระชับเสร็จแล้วเราจะได้ฐานสี่แบบนี้ เราจะทำการใส่เหรียญในตรงตอนขั้นตอนนี้เลยนะคะ จากนั้นเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น พับลงมา มุมที่สอง หยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็พับลงมานะคะ มุมที่สาม หยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็พับลงมา มุมที่สี่ หยิบริบบิ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็สอดเข้าตรงกลาง ช่องแบบนี้ ทำการล็อกเก็บเหรียญเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราจะพลิกกลับด้าน เราจะเห็นว่าริบบิ้นมันจะมีเส้นสั้นกับเส้นยาว เราจะใช้เส้นสั้นด้านขวานะคะ เส้นสั้นด้านขวาสอดเข้าไปในช่องตรงกลางแบบนี้นะคะ มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง เส้นสั้นด้านขวาสอดเข้าไปในช่องตรงกลางนะคะ มุมที่สาม เส้นสั้นด้านขวาสอดเข้าไปในช่องตรงกลาง แล้วก็มุมที่สี่นะคะ เส้นสั้นด้านขวาสอดเข้าไปในช่องตรงกลาง เราจะได้ริบบิ้นออกมาในลักษณะเช่นนี้นะคะ จากนั้นเราจะพลิกกลับด้าน เราจะทำกลีบดอกด้านนอกนะคะ หยิบริบบิ้นที่อยู่ด้านบน มุมด้านบนก่อน หนึ่งเส้นพับไปด้านหลังแบบนี้ ใช้นิ้วชี้ประคอง แล้วก็พับไปด้านหลังอีกทีหนึ่ง ให้อยู่ในลักษณะเช่นนี้นะคะ เราจะใช้ปลายริบบิ้นสอดเข้าไปในช่องตรงนี้นะคะ อ่ะ ใช้นิ้วชี้ประคอง แล้วก็ดึง ได้มาหนึ่งกลีบแล้ว กลีบที่สอง ริบบิ้นด้านหลัง พับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ พับมาด้านหลังอีกทีนึง ให้อยู่ในลักษณะเช่นนี้ จากนั้นสอดเข้าในช่องเดิม เราจะได้กลีบซ้อนๆกันแบบนี้นะคะ สองกลีบ มุมที่สาม มุมที่สอง พับกลีบไปด้าน พับริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลัง อีกทีนึง แล้วก็สอด ทำไปเรื่อยๆจนครบทั้งสี่มุมเลยนะคะ พับริบบิ้นไปด้านหลังแล้วก็สอด มุมที่สาม พับริบบิ้นไปด้านหลัง พับริบบิ้นมาด้านหลัง แล้วก็สอด พับริบบิ้นมาด้านหลัง แล้วก็พับริบบิ้นมาด้านหลัง แล้วก็สอดนะคะ มุมที่สี่นะคะ พับริบบิ้นมาด้านหลังแบบนี้ แล้วก็พับริบบิ้นไปด้านหลัง ให้อยู่ในลักษณะเช่นนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะสอดในช่องตรงนี้ ตรงด้านข้างนี้นะคะ ด้านข้างเหมือนกันนะ จากนั้นเราจะดึง พับริบบิ้นไปด้านหลัง แล้วก็พับริบบิ้นมาด้านหลัง แล้วก็สอดนะคะ พอเราทำครบทั้งสี่ด้านแล้ว เราจะได้ริบบิ้นทั้งหมดเข้ามาอยู่ด้านในตรงกลางแบบนี้ เราจะมาทำกลีบด้านในกัน หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งคู่นะคะ คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง ทับคู่ที่หนึ่งแบบนี้ คู่ที่สาม ทับคู่ที่สอง คู่ที่สี่ ทับคู่ที่สามนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นเข้ามาทับกัน ให้อยู่ในลักษณะเช่นนี้นะคะ จากนั้นเราจะหมุน บิดริบบิ้นนะคะ บิดริบบิ้นใช้นิ้วโป้ง ใช้นิ้วโป้งกดตรงกลาง หนึ่งรอบนะคะ พอครบหนึ่งรอบแล้วใช้นิ้วโป้งกดไว้นะคะ ใช้นิ้วชี้ประคอง ปล่อยริบบิ้นหนึ่งเส้นนะคะ ปล่อยริบบิ้นออกมาหนึ่งเส้น จากนั้นโค้งริบบิ้นตัวที่ปล่อย สอดเข้าไปตรงช่องนี้นะคะ สอดเข้าไปตรงช่องนี้ ริบบิ้นจะมาทะลุด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ดึง จากนั้นปล่อยริบบิ้นหนึ่งเส้น ปล่อยริบบิ้นออกมาหนึ่งเส้นนะคะ จากนั้นหยิบริบบิ้น หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น โค้ง แล้วก็สอด แล้วก็ดึง ปล่อยริบบิ้นออกมาอีกหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็หยิบริบบิ้นออกมาหนึ่งเส้น แบบนี้ โค้ง แล้วก็สอด ปล่อยริบบิ้นออกมาหนึ่งเส้นนะคะ จากนั้นเราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น โค้ง แล้วก็สอด พอทำครบทั้งสี่เส้นแล้วจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ กลีบด้านในจะอยู่ในลักษณะเช่นนี้ จากนั้นเราจะมาทำเส้นที่ปล่อยที่เราปล่อยไปที่เหลือทั้งสี่เส้นนะคะ เราจะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น ม้วน ม้วนแบบนี้ ม้วนแล้วก็ม้วนอีกนะคะ จากนั้นเราจะสอดเข้าไปในช่องนี้ ช่องด้านข้าง ช่องด้านในช่องเดิม ที่เราสอดเมื่อสักครู่นี้นะคะ จากนั้นเราจะดึง เราต้องคอยจับกลีบมันด้วยนะคะ ไม่งั้นกลีบมันมันจะทำยาก ได้กลีบแรกออกมาในลักษณะแบบนี้ กลีบที่สอง ขออนุญาตตัด ให้มันเป็นมุมแหลม กลีบที่สองนะคะ กลีบที่สองด้านใน โค้ง แบบนี้ แล้วก็โค้งอีกทีนึง นะคะ จากนั้นสอด เส้นที่สามนะคะ ม้วน แล้วก็ม้วน กลับแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าตรงนี้ ต้องคอยจับกลีบมันนะคะ ต้องคอยจับกลีบมัน เพราะว่าถ้าเราดึงแรงไปอะ กลีบมันจะ กลีบด้านในมันจะยุบลงไปเลย แล้วมันจะไม่สวยนะคะ นี่ นะ กลีบสุดท้าย กลีบที่สี่ โค้งปลายแบบนี้ แล้วก็โค้งอีกทีหนึ่ง แล้วก็สอด เราต้องคอยจับกลีบตัวกลีบด้านนอกอะค่ะ เดี๋ยวมันจะ แบบกรึบเข้าไปด้านในแล้วค่อยๆดึง นี่นะคะ เราจะได้กลีบด้านใน ออกมาในลักษณะแบบนี้ จากนั้นเราจะทำกลีบอีกชั้นหนึ่ง โดยใช้กลีบด้านนอก โดยใช้เส้น เส้นด้านบนนะ เราจะพับไปด้านหลัง หยิบขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ พับไปด้านหลังแล้วก็สอด แล้วก็พับมา ทับเข้ามาด้านในของช่องนี้นะคะ พับไปด้านหลังแล้วก็ตรงกลีบ กลีบข้างนอกสองอันนี้นะคะ จากนั้น เราก็จะพับไปด้านนอกอีกทีนึง แบบนี้ แล้วเราจะมาสอดด้านหลังของกลีบถัดมา กลีบที่เราทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ สอดที่เดิม แล้วมันจะมาทะลุด้านหลังแบบนี้ แล้วก็ดึง ดึง เส้นที่สาม เส้นที่สองนะคะ พับไปด้านหลัง แล้วก็ซ้อนมาข้างในแบบนี้นะคะ แล้วก็พับไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าตรงด้านหลังกลีบกลีบที่สามนะคะ พับไปด้านหลังแบบนี้นะ แล้วก็พับมาด้านหลังอีกทีนึง แล้วก็สอดกลีบที่สี่พับไปด้านหลัง แล้วก็พับมาด้านหลังแบบนี้ แล้วก็สอดทำเสร็จแล้วครบทั้งสี่ด้านแล้วจะได้กลีบออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะพลิกกลับด้าน เราจะเหลือเล็กๆอย่างเงี้ย เราก็จะตัดส่วนเกินก่อน เราตัดส่วนเกินเส้นด้านนอกออกก่อนนะคะ เราจะได้มาในลักษณะแบบนี้ แล้วตัวที่เหลือเราจะพับลง แล้วก็สอดด้านข้างง่ายๆแบบนี้เลย พับลง สอดด้านข้าง ตัวที่สาม เยอะ พับลง สอดด้านข้าง พับลงสอดด้านข้าง แล้วเราจะมาดูด้านหน้า ว่ากลีบมันสวยหรือยัง ถ้ามันยังไม่สวยก็ดึง ให้ พอดี ให้สวยงามนะคะ พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้ว เราก็จะพลิกกลับด้านมาตัด ตัดเลย โอเค ด้านหลังเราก็จะได้แบบนี้ ด้านหน้าเราก็จะได้แบบนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกรักเร่ นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะ